หยุดบ่อยไงหยุดบ่อยลืมแล้ว
โอ้จำได้แต่เกมแต่ แต่จำมันนี้ไม่ได้
โอเคเขาเข้าแล้วเกตเข้าตาม
อ่า
เดี๋ยวเราต้องเรียกเขาว่าป้าข้างบ้าน
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆก็จะเข้าตามเรามานะคะ
เกตต้องพูดดังๆ
อันนี้นะคะมีชื่อแมปว่า Crazy Cat นะคะ นั่นก็คือแบบว่า
เคซี่เคซี่ เคซี่
คุณคุณป้าคนเนี้ยยายป้าคนเนี้ยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงแมว
เกตเกตต้องอยู่ที่เงียบๆแล้วก็พูดดังๆเข้าใจปะ
อ่าเขาเลี้ยงแมว คุณป้าคนนี้เขาเลี้ยงแมว
ดังๆเข้าใจไหมดังๆมากมาก
แล้วประเด็นก็คือ ไอเราอ่ะ มันเราอ่ะ มันก็เป็นเด็ก เรามันก็เป็นเด็ก เรามันก็เป็นเด็กดื้อไง
เกตเข้ามาหรือยัง
นี่พวกเธอจะกินอะไรนี่ ฉันมีพายให้พวกเธอกินนะนี่อร่อยมากๆเลย โอ้โห เห็นแมว เห็นแมวกาฟิลไหมเห็นแมวกาฟิลไหมนะ แมวกาฟิลเกิดอยากกิน อันนี้ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร พายปะอ่า ไอแมว
ใช่
แมวกาฟิลนะโดนจับแล้ว แมวกาฟิลโดนจับไปนะคะ ดูดูคุณป้าคนนี้
เราเป็นแมวกาฟิลเหรอเนี่ย
แผนการร้ายกาจมาก
อุ้ยมีคนแต่งตัวเหมือนเกดด้วยพี่
ดูดิเห็นไหม คุณป้าคนนี้ขังแมวไว้เยอะมาก ดูสิ ไอเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่ว่าแต่ว่าร่างของเราน่าจะไม่ใช่
เกดเกด เกดมายืนตรงนี้
น่าจะไม่ใช่แมวนะ
เกดมายืนตรงนี้มันมีเกดสองคน
เออ เราน่าจะเราไม่ใช่แมวเราเราเป็นคนแต่ว่าทำไมเราโดนจับมาด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
อ่า
เกดแสดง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 
เอ้ยหรือว่าเราจะ หรือว่าเราจะมาช่วย
เกดมานี่
แมวหรือเปล่าเฮ้ยดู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 เรา
เกด
say hi ด้วย say hi พูดคุย
ทุกคนทุกคนตอนนี้เรามีแขกรับเชิญหรือว่าผู้ที่ร่วมการต่อสู้ด้วยก็คือ
อ่าเป็นไง
เกดพูดเกดพูดพูดพูดชื่อ
อันอัน อันนี้คือเรา
แนะนำตัวแนะนำตัว
เราพูดคุยกันนะคะ
พูดดังดังดังลั่นบ้านเลย
เหมือนจะเป็นแบบว่า เออ เห็นไหมเราคุย <laughs> คุยกับแมว คุยกับแมวรู้เรื่องด้วย
นี่คือ
อ่ามาแล้วมาแล้ว อุ้ยเราอยู่ในกรงสัตว์เลี้ยงนะคะ
โอ้โห
โอ้โห คุณป้า คุณป้ายายป้าคนเนี้ย โอ้โห จับเลี้ยงเรามาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะอุ้ยอันนี้เราเจอเรามีกุญแจด้วยนะ
หากุญแจ
อ่า ได้กุญแจมาหรือยัง
เจ๊เก็บกุญแจแล้วก็มาเอาเลยนะ
อ่า
แต่เจ๊ต้องพูดเจ๊ต้องพูดดังๆเข้าใจไหมดังๆดังๆอยู่ไหนอยู่อยู่อยู่เอาตรงนี้เอาตรงนี้กระโดดกันแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
อยู่ไหน ไก่เหรอ
อ่า อันนี้ อันนี้น้องเกดเหมือนเดิมนะ น้องเกดคนเดิม
แล้วเขาจะมาเล่นกับเราด้วยทุกคลิป
อ่า เปิดประตู อ่า open the door
โอ้เป็นตัว
ไป
แล้วปิดอะพี่ต้องพูดว่าอะไร
ปิด door
ปิดย่อ
อ้าว อุ้ยระวังโดนหนีบ นี่มันกับดักหนู เอ้ย กับดักแมว เอ้ย กับดักหนูนั่นแหละ
ทำไมหนูโดนบ่อยจังเลยหนูไม่ใช่
เอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้ว
อุ้ยพูดไม่พอเซ็นเซอร์ค่ะ ตัดทันไหม โอ้ย
อุ้ยเด็กๆหนีก่อนพี่อะไปก่อนพี่แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุมี่อุมี่อยู่ไหน
มันมาแบบเนี้ย
เอ้ยอุเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่รอฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้นี่นี่ พี่กระโดดรอ ไป ระวังนะเด็กๆอ่าเด็กๆระวังโดนหนีบนะจ๊ะตามพี่มาตามพี่มา
เกสทำไมไม่รอเขาเลยเกสทำไมไม่รอเขาเลย จะโดนหนีบเกิน
อันนี้เหมือนเรายังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนะ
เออเนื้อเรื่อง
แต่ว่า แต่ว่า
แมวกาฟิล
เอาพี่โดนหนีบอีกแล้ว
คือรู้ๆคือผสมเรื่องแมวกาฟิลเข้าไปด้วยแค่นั้นเอง
เหมือนคุณป้าคนนี้จับเรามา อุ้ยอุมี่มันเป็นหน้าต่างเหรอหน้าต่างอุ้ยอุ้ยพี่กระโดดลงมาแล้ว
เกต เกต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 ไม่ทันเพื่อนหนูลองเกตก่อน
อุ้ยทุกคน
เกตเกตหยุดโอ้โหเกตเลยแหละ
กระโดดลงมากระโดดลงมา
ว้าย
อุ้ย
ตัวอะไรอะ
โอ้โหยายป้าคนนี้โผล่มาจากหน้าต่าง
ป้าเป็นผีปะเนี่ยป้าอย่าตามหลอกหลอน
อุ้ยเด็กๆเด็กๆเด็ก เออปะไปกันเถอะ
โอ้
ช่างมันเถอะ อุ้ยอันนี้คนแค้ปะเนี่ยเรื่องคนแค้ทั้งเจ็ดปะเนี่ยอุ้ย
มีแค่ทั้งเจ็ด
ระวังยายป้าคนนี้โยนลูกไอ้นี่มาใส่เราด้วยไหมพรมได้ไหมพรมอุ้ยเจอนี้อีกอันนึงแล้วมาเอาเร็ว
โอ้ เดี๋ยวป้าใจร้าย
เด็กๆมาเก็บ
อ้าวหัวแล้วเมื่อกี้หัวหนูลงหญ้าเลย
อุ้ย ระวังนะยายป้าคนนี้โยนลูกไอ้นี้ใส่เราอุ้ยเราเจอกาฟิลแล้ว
หนูไม่เอาแล้วพูดกันเลยหนูไม่เอานั้นแล้ว
อ่าดูสิ
หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้วเนี้ย
กาฟิลจะบอกอะไรเรา
ข้าม ข้ามผู้หญิง
เอาข้ามข้ามตลอดเลย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอานั้นก่อนได้ไหม
อะไรอะไร
เอาอันไอ้พวกอันนี้
พายเหรอพายเหรอ
ไม่ได้พาเลย
ได้ยังมาเลย
ไม่อยากอ่าน
กาฟิลบอกให้เราข้ามถนน
เราคือแมวจรจัดพอพูดพัดกัน
อุ้ยแสดงว่าเราออกมาจากบ้านได้แล้วนะตอนเนี้ย
เอ้ยไม่แน่นอนเออเกดโดนรถชนเหรอเนี่ย อ๋อ เกดโดนรถชนแล้วอ่ะเกดไปหาหมอทันปะเนี่ย ก็ต้องร้องเสียงแมวด้วย
<laughs>
เกดหายตัวเร็วมากเลยพี่
เมื่อกี้เห็นเกด
เมื่อกี้กูตกแบบอ่ะ เอ้ยแกโดนลาก
เกดลากแล้วเกดค้าง โอเคต้องกรุณารอเพื่อนของเราสักนิดหนึ่งนะผม เกดอย่ากระโดดมันจะค้าง
อะไรนะ
อุ้ยพี่อันอยู่ไหนอ่ะ
พี่แอนกำลังปีนต้นไม้ตามมาเลย
โอ้มันใช่ต้นไม้ไหมนั่นนะ
อุ้ยอุ้ยตก
แล้วบอกกาฟิล
กาฟิล
ไอ้แบบเรา
กาฟินกาฟินอะไรกาฟิล กาฟินมาจากไหนกันกาฟิลหนังไหนก่อน
เรา ไปไหน
อุ้ยหนูปีนไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเราจะปีนไปเอาพายอยู่ข้างบนแน่เลย
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เลือกถามเจ้าของเกมว่าทำเพื่ออะไรอ่ะ
เราไม่สามารถไป
นี่
ปิดเครื่องเรา
อุ้ยเขาบอกด้วยเราว่าเราตายเราเสียชีวิตกี่ครั้งแล้วเขาบอกด้วยนะ
พี่ปีนขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็จะไปไหนต่อ โอ้โห ไต่ตามท่อ โอ้โห อะไรขึ้นมาเต้นอยู่ข้างบน
พี่แอนหนูไม่ทันรอแป๊บนึง
ขึ้นมาเต้นอยู่ข้างบนเฉยเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงอุ้ยไม่ทันไม่ทัน
แล้วเราก็จะมาเจอกับเครื่องอะไรสักอย่างนะจ๊ะ ที่โดนไฟช็อต
เกตไปไกลแล้วเหรอหรือเกตจะไปไหนเนี่ยไม่หาเกตไม่เจอกับ
รออยู่ข้างบน รออุ้มอยู่ข้างบน
อุ้มไม่ทันเพื่อนเลย อันนี้ไม่ได้งุนชูชิชิมูกะทะขึ้นยังไงเนี่ยมันมีไฟฟ้าอยู่ที่นั่น
อุ้มมี่พี่รอหนูอยู่ตรงนี้นะ นี่กระโดดขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ข้างบนตรงนี้นะ
นี่ไงเจอเกตแล้วเกตหนูเพื่อนหนูขึ้นไปยังไงอะ
อ่ะ เราต้องอ้อมมาก่อนอ้อมมา อ้อมมาฝั่งนี้ อ่า อ่า แล้วก็ขึ้นมา
เกตอ้อมมาเกตอ้อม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 แอมแอมแอม
แล้วมันก็จะเจอกับ มันก็จะเจอกับเครื่องอ่ะ แล้วก็ให้เรากด แล้วมันก็จะเออไฟฟ้าก็จะหายไป
มูสมูมูมูมาได้แล้วเราเดินไป
อ่าไฟฟ้าไฟฟ้าหายไปแล้วเราก็
ต้องวนกลับ
ไปได้ อ่ะ
โคตรเหนื่อยเลย
เดินตามพี่มานะ
ต้องฟังนะคะเขาเป็นแมวมืออาชีพ
ไฟฟ้าเหรอ แต่ว่าเราสามารถข้ามไปได้
กระโดดกระโดดเขาให้เป็นออบบี้กระโดด
อ่ากระโดด กระโดด
เจ๊ลองโดนไฟช็อตแล้วหัวทิ่มนะว้าย
อุ้ยแต่ว่า แต่ว่า
บอกเพื่อนแต่ตัวเอง
แต่ว่าแมปนี้สวยนะ
บอกเพื่อนแต่ตัวเองตุย
แมป แมปนี้สวย แบบนี้สวย
เขาเขาเริ่มจะไม่ชอบแล้ว เจ๊ไปพร้อมกันอุ้ยมันกดกระโดดมันไม่ได้อ่ะมันเป็น
เออ เดี๋ยวพี่รอตรงนี้นะเด็กๆ เกตหนึ่งสามสามหนึ่งเอ ไปฝั่งตรงนู้นก่อนนะ
อะแชะสามแชะอะแชะสามแชะ
อ่ะ พี่มารออยู่ฝั่งนี้แล้ว
หัวกระเด็น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูทุกคนอยู่ตรงฝั่งนั้น ว่าเขากำลังทำอะไรกัน
อุ้ยหนู
ว่าแตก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 ตึงแตกตึง เป็นดรัมเมเยอร์ไง ความเป็นดรัมเมเยอร์
ทุกคนก็คือแบบอะไรดีจะพูดได้ดีเลยทุกคนคือคุณเกสเนี่ยเกสเนี่ยที่มาเล่นกับเราด้วยครั้งนี้เป็นเอ้ยอุ้ยมันค้างอ่ะแม่พี่หนูขออันนี้ก่อนนะแป๊บนึง
ชอบ อะไรลูก
ค้างค้าง
ค้างหนักเลยเหรอ
ตามสัญญา
เจอไอแมวกาฟิลตัวนี้อีกแล้ว
แมวกาฟิลเฮ้ยเรื่องนี้ผสมกับเรื่องกาฟิลป่ะเนี่ย
เฮ้ยแมวกาฟิลบอกให้เราไปบ้านหลังนู้นหรือเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปบ้านหลังอื่น
โอ้ ตำรวจ
โอ้อะไรมองอะไรตกใจอะไรไม่เคยเห็นคนร้องไห้
มามามาเด็กๆ พี่รออยู่ไปอะ
ลอยละล่องละลอยละลอย เล่น
คุยกับแมวกาฟิลเสร็จเสร็จหรือยังเด็กๆ
ถ้าคุณมองตรงนั้นคุณจะเห็นบ้านของ อะไรวะ
อันนี้ อันนี้อะไร
เราจะปลอดภัยเมื่อถึงที่นั่นใช่ไหม เราจะไปรู้ไหมล่ะนะ เสียงหัวเราะ
อุ้ยไอ้คุณตำรวจ
คุณตำรวจ
ตำรวจมาจับแมวปะเนี่ย
เออว่ะหนูเริ่มไม่อยากไปแล้ว
เออหรือว่า เราอาจจะอยู่ในร่างของคนแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นร่างของแมวก็ได้จริงปะ
โอ้โห ว้าย ไรอะ คุณมาที่นี่เถอะเฮ้ยคุณมาที่นี่เถอะห้ามสัตว์เข้ามา
อุ้ย
อะไรห้ามสัตว์เข้ามาทำไม ฉันไม่ใช่สัตว์นะฉันแค่
อืม
เขาบอกว่าให้หนูมาที่นี่เถอะ
มาที่ไหนล่ะลูก
จะไปรู้ไหมล่ะเขาบอกให้มาที่นี่อ่ะพี่แอนก็ไปตามเขาสิ
มาเด็กๆตามพี่มา
โอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย
อุมี่นี่พี่รอตรงนี้อุมี่เกสสู้ๆพี่รอตรงนี้ลงมาข้างล่างแล้วก็กระโดด
ไปรู้ไหม
กระโดด
กระโดดไม่ถึงสักที
กระโดดขึ้นมาตรงนี้
มันเป็นไรไม่รู้พี่แอนมันกระโดดไม่ได้สักทีมันเป็นไรไม่รู้
คือมันต้องวิ่งมาลวดๆเลยอ่ะ
ต้องวิ่งต้องกระกดกระโดดค้างอ่ะ ใช่ปะ
อ่า วิ่ง
กระโดดกระโดดค้างก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
วิ่งมารวดเดียวเลยอ่ะ อ่ะด่านสุดท้าย
รออยู่
เวอร์เวอร์เวอร์ค่ะเวอร์
รออยู่ก่อน
มาอุมี่มาตามพี่มา
ไปไหน เดี๋ยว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 ได้ต่อสู้กับเพื่อนนี่แหละ ไม่ต่อสู้กับใครละต่อสู้กับเพื่อน
ไป เจอน้องเจอน้องเกตแล้วน้องเกตก็หายไปแล้ว
เนี่ยเก๊ก็อยู่เนี่ยมีไกลเอาเอาก่อน โอ้ยตัวยังไม่ได้เล่นอะไรเลยกดดิ
อันนั่นแหละพี่ไปไม่ได้
หรือเรามาผิดทาง
อ๋อเขาเขาไม่ได้ให้มาฝั่งนี้เขาให้ไปฝั่งนู้น โอ้นี่ไงโอ้ย โง่มาตั้งนาน
นี่ไงทางเนี้ย อ๋อ ทางไหนฝั่งไหนฝั่งไหนหนูไม่รู้ไปด้วย
กลับมา เขาให้เรามาเอาพายเฉยๆแล้วเขาก็ให้เรากลับเหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาหมุนตรงพัดลม
ทำเพื่ออะไร
เย็นมาก
ถามจริงทำเพื่ออะไรอ่ะ
หมุนตรงพัดลมอ่ะแล้วก็กระโดดลงมาเฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเออรออยู่รออยู่ใจเย็น
เนี่ยเราอุ้มก่อน หนูไม่ถึงเลยหนูไม่ใช่โอ้ย
เออมาแล้วก็กระโดดลงมาเลย
กินขา
โอเคกระโดดลงมาแล้วเก่งมาก
เกตโหเกตเฮ้ย
เฮ้ยเรากำลังจะเผชิญหน้ากับตำรวจสุดโหด
ไม่ไปถามอะไรคะฉันไม่จะฉันจะไม่ปล่อยคุณไป แน่ฉัน
โอ้โห อะไรเนี่ยอาหารเหรอ อาหารสามอย่าง
ให้เราเลือกอย่างหนึ่งเหรอ
ไหนลองไปดูดิ
ต้องต่อสู้กับตำรวจหรือเปล่า
เออเอาเพื่อนใส่หน้าตำรวจไง
เออเราต้องเอาวันนี้ไปโยนใส่หน้าไอ้คุณตำรวจนั้นไง
อุ้ยโยนไม่โดน
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ตอนนี้เลื ตำรวจเลือกผิดกรถ
อ่าค่ะคุณตำรวจ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเรียบร้อย
กดที่ตำรวจค้างไว้เลย
ตำรวจน่าจะเป็นลมนะพี่ว่า โอ้แล้วเราก็เต้นอย่างสบายใจ
มันเต้นไก่ย่างไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบ
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาหุยอย่าบอกว่าเราจะผ่าน เราผ่านหรือยัง <laughs>
ยังไม่ครบสิบเลย
เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนนะว่าเราผ่านหรือยัง
อ๋อนี่นี่อีกใครคือเจ้าของ การโซยอะไรวะ
เคยดูหนังปะ
ไม่เคยอันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร เดี๋ยวอ่านว่า
โอดี้ เอาพี่เลือกโอดี้ด้วย
อันนี้ หนูเลือกโจร
ว้า <laughs> ไอ้สีน้ำเงินผ่านนะ โอเค
เก๊ถึงไหนแล้วเนี่ย
เกตอยู่ไหนคะ เอาเกตเข้ามากับเราด้วย
หนูเอาสีนี้หนูเอาสีนี้
เอาเดี๋ยวอ่านคำถามก่อนดี มันค่อยน่ารัก
อุ้ยจะไม่ชิมเอ้า
เซ็งว่ะ อ่า
ว่าไม่อยาก
เย่เย่เย่เย
เพราะว่าไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมใช่ไหมเราไม่อยาก
่ อุ้ยอันนี้คืออะไร
ฉันทิ้ง อะไรวะ
อ่านไม่ทันไปแล้ว
อย่าบอกนะยังไม่จบอ่ะพี่แอนเราเพิ่งครึ่งด่านเอง
ใช่เราเพิ่งมาถึงครึ่งด่านเอง โอ้โห ด่านนี้เป็นอะไรอะไรที่ยาวมาก
เก ดรอหน่อยได้ไหม อันนี้เขาไม่ได้หงุดหงิดนะใส่เขาไม่หงุดหงิดใส่เกดนะแต่เขาพูดจริงๆรอหน่อย
ๆ ต่อไปทำอะไร
เขาไม่ใช่คนขี้หงุดหงิดแต่ให้หงุดหงิดนะไม่งั้นระเบิดแน่
โอ้ยช่างเถอะ
อีซู เออ แล้วไปทางไหนอะไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นคุณจูเอามาทำไม
อุ้ยกุญแจ
กุญแจไม่เห็นมีเลยอะแล้วไปไงอะ หรือว่าเราเป็นแมวจรจริงๆหรอ
ได้กุญแจแล้ว หรือว่าจะต้องปีนเข้ากองขยะ แล้วก็ไปที่ไหน
กุญแจ แล้วเข้าร้านพิซซ่า
พี่ได้กุญแจแล้ว แล้วเราก็ไปหา ไอ้นั่นซ่าเออ
ร้านพิซซ่าแล้วมาอ่านก่อนมาอ่านก่อนอย่าเพิ่งใส่เกตเกตอยู่ไหน เกตอยู่ไหนเกต
เปิดเปิดประตูเข้าไป
เกตพูดดังๆเกตอยู่ไหนอย่าเพิ่งอ่านก่อน ผ่านจบเกมแล้วเหรอ พูดจริงๆทำไมไม่รอพี่แอนติดขอบติดขอบ ผ่านไปเถอะเกต ผ่านไปเลยเกตต้องแคสเกม
มามา
โหผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ขนาดเราผ่านมาตรงนี้แล้วเนี่ย ยังตามหลอกหลอนเราไม่หาย ไม่เลิก ไม่ลา
แล้วอะบ้านหลังนี้หนูจำคุ้นๆอะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา